มันคาดไม่ถึงเลยเธอ คนที่จะเปลี่ยนฉันไปให้ดีขึ้นเหมือนเธอ สิ่งที่เห็นไม่เป็นไปอย่างที่คิด ดีอยู่แล้วก็ดีฉันบอกไม่ถูกตอนที่ตื่นมา see your smile Got me going down you shaking my whole life ลืมไปหมดเลยว่าเมื่อคืนฝันร้าย ถ้าเธอก็คิดเหมือนที่ฉันคิด You and me we got the same vibe แค่ฉันมีเธอ ก็จบที่เธอตรงนี้ไม่มีใครไม่สะกดที่ใจฉันยอมตลอดไป เธอคนเดียวที่ทำให้ชีวิตฉันมัน alright เข้ามาทำให้โลกของฉันนั้นสดใสดีอย่างคาดไม่เธอ I can't believe it. แค่ฉันมีเธอ ก็จบที่เธอตรงนี้ไม่มีใครไม่สะกดที่ใจฉันยอมตลอดไป เธอคนเดียวที่ทำให้ชีวิตฉันมัน alright เข้ามาทำให้โลกของฉันนั้นสดใสดีอย่าง
อะไร อะไรคือการ
คาดไม่เธอ
กูเริ่มเก็บปุ๊บหลุดเลยเหี้ย
แค่ ฉันมีเธอ ก็จบที่เธอตรงนี้ไม่มีใครไม่สะกดที่ใจฉันยอมตลอดไป เธอคนเดียวที่ทำให้ชีวิตฉันมัน alright เข้ามาทำให้โลกของฉันนั้นสดใสดีอย่างคาดไม่เธอ I can't believe it.
เดี๋ยวตึ๊ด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  ไม่ได้เช็คเสียงตัวเองอะ ปิดเพลงแบบ ปิดเพลงแบบ ฮัลโหล test ฮัลโหล test ก็ได้แหละ มั้งก็ได้แหละ มั้ง อ่ะ ที่ก็คุยกับตัวเอง อะไรไม่รู้ ต้องปรับเปลี่ยนที่มา อ๋อ ช่างมันเถอะ
ฉันก้าวเดินขึ้นไปบนขบวนสุดท้ายและหาที่นั่งดีๆที่มีคนข้างกาย
อ้าว
เวลานี้ก็มีแค่เพียงฟ้าที่เปลี่ยนสี ไป
ขี่บ่อยๆก็ไม่เป็นไอ้สัส
หัวใจ
แต่คันเร่งหาใครวะ
รถเคลื่อนไปบนทางจนใครบางคนผ่านมาเขาขึ้นเดินและขยับจนเกือบจะชิดหน้าตา เวลา
เฮ้ยมันหาห้องนานจังวะ
เราเดิน ใกล้กัน เกือบชิดจนสัมผัส เธอนั้นโอ้
ก็เล่นกันอย่างปกตินี่วะ
คิดว่า
ใครวะเนี่ย
ดีถ้าเราได้ยืนห่างๆแต่ไม่ชิดจนเกินไปอาจ
ช้า
ใจลอยไปถึงไหนถึงแดนไกล
อ๋อ เลยแล้วกัน
ไม่เตรียมใจ
กูเลยแล้วกัน
เหตุการณ์นี้ฉันคิดว่าคงดีถ้าเราได้ลองรู้จักพูดทักและทายกัน เข้าข้างกายเธอคนที่ไหนเธอไม่มีแฟนใช่ไหม พูดไหม โอ้เธอเธอ
พูดอีกก็ถูกอีก ไม่นานจังวะ โอ้ไปนอนรอ
รถเคลื่อนไปบนทางใครบางคนผ่านมา เขาขึ้นและเดินขยับจนเกือบชิดหน้าตา เวลานี้ก็มีแค่เพียงเราที่
โอ้ จะหลับละ
ใกล้
รอห้องจนจะหลับอะคิดดู
ชิดจนสัม
Match found.
เธอนั้น
ไม่บ่น
ฉันคิดว่ามันคงดีถ้าเราได้ยืน
ไม่รู้จะเป็นภูมิพล
เหตุการณ์นี้ฉันคิดว่าคงดีถ้าเราได้
โอ้ย สวัสดีทุกคนเลยนะครับรีบ ใครแอดเฟซมาวะเนี่ย
สวัสดีครับ
โอ้ไม่เปิดเพลงก็ได้ เสียงเพลงจะดังขนาดเนี้ย เป็นคอมที่ดี เป็นคอมที่ดีเราต้องชนะแน่นอน เรามั่นใจ ถึงแม้ว่าจะไม่มีคนดูก็เถอะ เฮ้ยมีสองคน สวัสดีครับ <coughs> นานอ่ะ คอมไข่กากหยอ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 ก เดี๋ยวสอนเดี๋ยวสอน โหลดเสร็จแล้วบอกแล้วกัน ไปนอนรอละ อะไรตุยนุ้ยตุยนุ้ยเล่นไฟเอ็ม เซนโฟน9อีกนิดหลับแล้วนะ อีกนิดก็หลับละ แบบ หลับคาคอม ใช่ครับคนดูก็จะหลับแล้วเหมือนกัน
I remember the machines
โอ้โห ดีใจ
What the?
เมาช้าๆโอ้ ก็ช้าแหละ ไม่ได้เล่นนานประมาณ4 วันได้มั้ง เกลียดเล่น
This should do. That's not ready. All set up. Careful there. That teleport's ready.
น่าจะไปเอ ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม
Spike down A.
I'm too far.
One enemy remaining.
I would apologize to them, but alas, they are dead.
ตกใจ
That should humble them.
อุ๊ยซื้อปืนกันเลยเหรอ รวยกันจังครับพี่
That's a good spot.
ๆมุมหากิน
Out of range.
ทำเกิน มุมหากิน
Here. Watching here.
โดดลงมาปุ๊บโดน
Trap destroyed.
ไปละ
Spike down B.
เออ
Right here.
One enemy remaining.
I killed you quickly.
มุมหากิน
Reloading.
เราปลูกต้นไม้ของพ่อกันดีกว่า เดี๋ยวจะไม่ทันเครื่อง
Teleport's ready.
หัวไม่อยากแตก มิดหรอ
A gift.
เรียบร้อยเพื่อนฉัน
One more kitchen, one more kitchen.
One more kitchen.
Think search.
Teleport's ready.
Kitchen line น่าจะดัก เราจะไปแบบแยบยน อุ๊ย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 มันมาปีมันมาปีเรียบร้อยกูได้ยิน
They found my trap.
One enemy remaining. Spike down B.
Iya, iya.
All set.
Revealing area. Spike spotted B. Found them. Right here. Shock dart.
ฮัลโหล
Di skin
เนี่ยต้นไม้ของพ่อ
gaya
I expected better of them.
gaya
พูดอะไรว่ากูไม่ได้ฟัง
Can I have the skin, bro? Ayo, thank you. Mama, mama, mama.
Does anyone have funds? Merci.
ไม่เอาอะอยากใช้
They are so dead! Teleport's ready.
มาออกมาออกมาดิ ไม่ออกมาวะ อะไรวะ
That works.
What?
วัดที่แปลว่าอะไร
You should run.
โอ้ยโอ้โห
Last player standing.
Teleport's ready.
ก็มาดิ
This should do.
Spike planted.
เออยู่หลังนู่น เล่นเสียงหนึ่ง อุ้ย เป็นไงล่ะสับปืนเล่น เป็นไงล่ะสับปืนเล่น
Act on my instinct.
<laughs> เป็นไงล่ะสับ ปืนเล่น
Don't give them time to
<laughs> เดินยิงเลย อืม ยากอะ เล่นแผนอ้อมดีกว่า
Away with you.
ได้ยินเสียง ไอ้เชี่ย ไอ้เหี้ยเกมหลุด มึงจะมาหลุดกลางคันไม่ได้ กูอยู่ในสนามรบไอ้สัส ไอ้เหี้ย โคตรเหี้ยเลย อันนี้เหี้ยจริง อันนี้เหี้ยจริง ไม่ได้เตรียม ไม่ได้กด Alt F4 โคตรเหี้ยเลย ไอ้เหี้ย เฮ้ย มึงจะมาหลุดตรงกลางคันนี้ไม่ได้ ฮัลโหล เรียบร้อยครับ คือถ้าเข้าไปอ่ะเรายังยืนอยู่ก็โอเค
One enemy remaining.
อืม <laughs>
Your duty
อ้าว
That was unpleasant.
I will not die here.
Orange.
Last player standing.
ทัน มั่นใจว่าทันครับ
Wow.
ไง
Wow.
เราเป็นตัวล่อคือกูเข้าเกมมาแล้วกูก็ตื่นแล้วกูก็ยังไม่รู้เรื่องแค่อะไรว่ามันอยู่ไหนแล้วกูก็ตาย
Batteries.
อะไรวะเนี่ย
Anyone get recharge?
เกมสังคัง ร้อยวันพันปีไม่เคยหลุดโอเคอย่างนี้ อะไรของมัน แบบยิงโหดเกินเหรอ โคตรหล่อเท่เลย ไม่ได้ยินเสียง ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครเห็นสิ่งที่ผมทำไม่มีใครเห็น ไม่มีใครเห็น
Scanning ahead.
What
เราจะเงียบๆไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น จุๆไว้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  จุๆไว้
Right here.
ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น
Right here.
ไปบีแล้วแพนติ้ง
Spike planted.
ไม่ย่องเลยเหรอ ระวังข้างขวาโอเค เขายิงอะไรพี่ใจเย็นพี่จะยิงอะไรพี่ อู้เรียบร้อย
Reloading.
Last player standing.
เรียบร้อยครับ จ๊เอ๋ เรียบร้อยโดนต้นไม้ของพ่อไป
My city needs me.
เรียบร้อยไม่มีเงินเล่น
I can't be away for long. Let's end this quickly.
โอ้โหแค่หลุดครั้งเดียวเกมพลิกขนาดนี้เลยเหรอ ไหนวะ เรียบร้อย ไม่เข้านี่ก็เข้า kitchen อย่ามานะ อย่ามานะ ดู minimap อยู่นะ อย่ามานะ ดู minimap อยู่นะ